ให้เวลา 3 วิกดหยุดแล้วอ่านเองนะครับ 1 2 3 อ่านเสร็จแล้วจะเลื่อนให้ดูภาพนะครับ นี่คือความอันตราย ถ้าโซ่มันหลวมเนี่ยครับ แมวก็จะติดปากแบบนี้ครับ เห็นไหม โซ่มันติดฟันอะเป็นแผลเลย ดังนั้นครับ ปล่อยแมวเป็นธรรมชาติจะปลอดภัยกว่า ไม่ใส่กระดิ่งอ่ะจะดีสุดนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ